ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Wat Gamer นะครับ วันนี้ก็เราได้อย่างที่ทุกคนเห็นนะ เราได้ทำการปิดอีเวนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะอีเวนต์ใหม่ ก็วัดคิดนะว่าเออไอตัวเนี้ยมันน่าเล่นจริงมันน่านะ เพราะมันได้นี่มาฟรีด้วยนะครับ ได้อ่าได้ไออัญมณีบวกห้าฟรีด้วยนะครับวัดก็คิดอยู่นะว่าอัญมณีบวกห้ามันก็ดีนะทุกคนนะ มันก็ดีแต่ว่า ดีกว่าอัญมณีอ่ะมันก็คือการ์ดไงครับทุกคน ซึ่งแบบ ใน ไอ ดี เนี้ยเขาทำผมทำมานะใน ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี ของผมนะครับ ผมทำมาเป็นสายวิกครับจี้หรือว่าอะไรที่เป็นสายล้ม ผมจะไม่ค่อยจะเอามาสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือนี่ดูจี้ นะครับดูจี้ผมนะ นี่ครับ จะเป็นสายวิกทั้งหมดเลยนะนะครับ เนี่ยคืออามา อีเวนต์นี้นะครับแล้วก็ปิด Golden m y R มานะครับอ่าความสามารถของ Golden m y R นะ ก็จะคล้ายๆกับ ลูลูเบลเลยนะครับ ก็คือลูลูเบลเขาต้องพบอ่าเลมอน monster ไปหรือว่าไอ้นี่ไป แต่ว่าตัวนี้เขามีเลมอนในตัวนะ แล้วก็เมื่อตก landmark ไอ้นี่ก็เคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คล้ายๆดักลูลูเบลเลยอะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ การสร้าง landmark นะครับ ตกเมื่อตกหัวมุมก็มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหาะเหินไปสร้าง landmark นะ อ่า แล้วก็มีสร้างโล่นะครับ วัดก็เลย จัดเซตมานะครับ เป็นเซตนี้นะ เอา จัดเซตมาเป็นเซตนี้นะครับ ก็คือมีหลุมดำแม่นยำ ถ้าหลุมดำแม่นยำดีกว่านี้จะเป็นสีแดงนะครับ ขยายหลุมดำนะ แต่นี่เป็นเครื่องกำเนิดหลุมดำนะครับ เครื่องขยายหลุมดำนะครับ จะดีกว่า แล้วก็ใส่มาเป็น jetpack โล่นะครับ จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่ว่าที่วัดใส่มาเพราะว่า เพราะว่ามันมันเอาไว้เผื่อเผื่อเผื่อวิ่งมันเผื่อวิ่งไม่ออกนะครับ จะได้ไปตกเมืองเขาแล้วก็ไปขโมยเมืองเขาได้นะ ส่วนนี้ที่ใส่มาเพราะว่าไม่มีจี้อื่นนะครับ ก็เลยใส่ landmark มาช่วยนะ เผื่อมันไปเด้ง land อื่นแล้วเราสามารถไป ไปสามารถไปจบวิก land นั้นได้นะครับ ส่วนหมวกกันวิก ก็ใส่มาเพราะว่าผมมี buff นะครับ ลืมไปนะ วัดลืมมันอัพต้นเต็มวัดลืมไปขอโทษด้วยนะครับ ที่จะอัพที่จะอัพยี่สิบเก้านะ แต่ว่าอัพผิดนะไปอัพสามสิบนะครับ ก็เลยอัพมันจะได้ buff มาด้วยนะครับ buff ก็คือ ตก landmark โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์จ่ายค่าผ่านทางแล้วทาสีสอง turn หลังสอง turn บวกเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือโอกาสบวกเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น เก้าสิบห้า นะครับ โอกาสเยอะมากนะครับในการระบายสี เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามยกเว้นค่าผ่านทางนะครับ อืม ยกเว้นค่าผ่านทางด้วยแล้วก็ระบายสีด้วย นะครับ หลังจากนั้นย้ายไปยังที่ว่างในแถวก็คือมันเป็น paint board อะ ย้ายไปยังที่ว่างในแถวใช่ไหม ใกล้ที่สุดภายในแถวนั่นแหละครับ มันเป็น paint board นะเพราะนั่นคือความสามารถของจี้ paint board นะครับทุกคน buff ของมันนะ อันนี้มันก็ยังไม่ได้ไปลองเล่นอะไรมากมายเลยนะ ก็เดี๋ยวมาเล่นให้ดูเลย ในตาแรกนะครับทุกคน เจอกันครับ
A few moments later.
มาครับทุกคนในตาแรกเราก็มาเจอกับตัวอีเวนต์เดียวกันเลยนะ อืม ตัวควีนอิซาเบลโอ้ปิดมาด้วยนะครับ ปิดมาจากอีเวนต์หรือเปล่าเนี่ย ดูดิ ถ้าถ้าไม่ปิดก็แปลว่าเพิ่งอัพนะครับ บางคนเขามีแล้วก็ยังไม่เล่นเนาะเขาก็เพิ่งอัพมาเล่นก็มีเหมือนกันนะ เราได้ทอยเป็นคนแรกนะครับ ตัวเราเป็นสายวิกนะ นี่สร้างโล่จาก jetpack ครับออกนะ มาเนี่ยครับ อันนี้คือเราไม่ต้องใส่เลดมอนไม่ต้องใส่ warp ในแถวว่ามันมี skill ของมันอยู่แล้วนะ เราวางอันนี้ไว้นะครับ นี่คือ combo นะอ๋อ มันมีสลับหลุมครับทุกคน โอ้โห <laughs> combo โดนสลับหลุมครับ โดนสลับหลุมแก้ทางนะ คือปกติผมจะหล่นไปที่หล่นไปที่หลุมหลุมที่ผมวางนะครับ แล้วก็ แล้วก็ warp มันในแถวได้นะ แต่ว่ามันวางสลับหลุมผมนะ ตัวนี้นะครับเป็นสายวิกนะควีนอิซาเบลนะ แล้วเขา buff อัปเกรดเป็นอะไรอะเมื่อกี้ buff อัปเกรดเป็นสลับหลุมเหรอเป็นทุยเป็นสลับหลุมเหรอครับเนี่ย buff อัปเกรดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แลกเปลี่ยนหลุมดำอ๋อนี่ไง แลกเปลี่ยนหลุมดำแล้วสร้างโล่ได้ด้วยนะครับงั้นเราเบิ้ลสิบสองได้ไหม โอเคได้นะครับ เมื่อกี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เราสร้างข้างหน้าเราก็ไม่ออกนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่วิ่งอะครับโอเคออกนะครับ warp ไม่ออกนะ warp ไม่ออกนะวางไว้ตรงนี้ดู เอา warp ออกคืออะไรวะเนี่ย <laughs> ผมมองเป็นหรือเปล่าเนี่ย เอา เขามาสร้างตรงนี้ดักทางผมอีกเดี๋ยวได้นะผุดนะครับทุกคนเราเบิ้ลสิบได้ไหม ไม่ได้นะครับไม่ได้เบิ้ลนะ เอามา ได้ห่อเหินอีกแล้วนะครับห่อเหินบ่อยนะห่อเหินตีดีมากตุ้ยห่อเหินติดดีมากเลยนะครับทุกคน เอาตรงนี้กันนะครับ โอ้เมืองก็พูดอีกแล้วโอ้ทุกคนนี่มันเป็น buff อะไรครับเนี่ยดีเกิน <laughs> buff ดีเกินทุกคน ขาย buff เก่งนะครับบอกไว้เลยนะ หลังสอง turn นะครับมันก็จะลดเปอร์เซ็นต์ลงนะครับ skill ของเรานะ skill ไอ้วิ่งวิ่งสร้างสามหลังแล้ววิ่งไปจุดสตาร์ทนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะลดเหลือห้าสิบนะครับ ถ้าหลังสอง turn นะ นี่เขามีเขามีหมวกกันวิกนะครับ เอ้า ตกเมืองเราเฉย อ๋อมียกเว้นนะครับ นี่แล้วก็เพิ่งกินข้าวเสร็จเลยนะกินข้าวเสร็จแล้วก็มาอัดคลิปแล้วเดี๋ยวก็จะตัดคลิปลงให้ทุกคนดูเลยนะ อืม งั้นเดี๋ยวตอนคืนวันนี้นะครับถ้าอยาก ถ้ายังไง ยังไงถ้า อืม ถ้าไอดีหลักปลดนะครับก็อาจจะมาทำทำไอ้นี่ต่อนะ ทำคลิปของรีวิวจี้นะครับยังไม่ได้รีวิวเลย จี้แปลนเรือครับ แปลนเรืออวกาศใช่ไหม ตกเมืองเราอีกแล้วเขาพยายามยอมแพ้เราหรือเปล่าทุกคนหรือเขาจะเบิ้ลสอง ผมว่าเขาจะเบิ้ลสองนะครับเพราะว่า เขาน่าจะมาเก็บดอกมงดอกไม้เหมือนผมนะ โอ้โหเบิ้ลสองออกสี่ไปเลยละกันอ้าวเรียบร้อยจบแล้วครับ ก็บัฟมันโกงอะครับโทษที อันนี้ไม่ใช่ความสามารถของตัวละครนะครับ ก็ถือว่าเป็นแฟร์ๆนะ อ่า เพราะว่าผมเจอควีนอิซาเบลที่มี buff up สามสิบมาเต็มเหมือนกัน ก็ถือว่าแฟร์ๆนะครับ อืม ถ้าผมแบบเจอ เจอแบบพวกที่ไม่ได้มี buff แล้วผมมี buff อย่างเงี้ย เออ เรียกว่าไม่แฟร์นะ แต่เมื่อกี้คือมี buff ทั้งคู่นะครับ ซึ่งมันก็แฟร์ดีนะครับ เพราะฝ่ายตรงข้ามเขาก็มี buff จากการสลับหลุม แล้วก็มีอะไรต่างๆของเขานะ อืม ไม่ได้อ่านรายละเอียดเยอะ ของผมก็อย่างที่ผมบอกเป็น buff ยกเว้น แล้วก็เพิ่ม แล้วก็จ่ายเงินค่าผ่านทางเพื่อระบายสีนะครับ โอกาสระบายสีเยอะมากนะครับ มาเจอกับยุนลังนะ ตำนานยุนลังเลยนะครับ ตัวโหดมากนะครับตอนนี้ เราไม่น่าไหวนะครับ เขามีเมืองผุด เขามี buff เมืองผุดนะ โอ้เดี๋ยวเขาสร้างเงาสร้างหมอกไปแล้วทุกคน เราจะไหวเหรอ เดี๋ยวเราก็สร้างหลุม แล้วก็ warp อย่างเงี้ย แต่ combo อย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าใส่ ถ้าใส่จี้ดีกว่านี้ มันจะสามารถ สามารถอันนี้ได้ด้วยนะครับ สามารถ warp ในแถวได้ด้วย แต่อันนี้มันเปอร์เซ็นต์ warp ในแถวมันน้อยนะ ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ก็ warp ไปเลยละกัน เราเนี่ยมันไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว <laughs> รู้อยู่แล้วว่าเขามีดักจับนะ ดักจับจาก buff buff อัปเกรดนะ เออ buff เขาโกงนะครับ buff โกงมากครับ อันนี้แพ้ก็ไม่เสียหายแล้วทุกคนเนาะ เพราะว่าตัววิกมันไปเจอตัวล้มก็ลำบากนะครับ แล้วยิ่งตัวล้มที่มี buff โกงๆแบบนี้ก็ไม่ไหวแล้ว ยอมไปเลยครับทุกคน ไม่อยากเล่นให้เสียเวลา มาทุกคนตอนนี้เรามาเจอกับ ดาร์คไลออน ดาร์คไลออนหรือเปล่ามาดูกันครับ เจอกับดาร์คไลออนนะครับ โอ้โห ตัววิกเหมือนกันนะ คืออย่างเงี้ย โอ้โห แล้วเขามีกันวิกไหม เขามีโดน เขาไม่โดนเมืองผุดนะครับ โอ้โห ผมจะลำบากนะเนี่ย มันจะวิกเขาได้ไหมเนี่ยทุกคน ถ้าผมลุ้น ลุ้นเตะอย่าง เออ ไม่ลุ้นเตะ ลุ้นนี่เลยกัน ลุ้นสองเมืองนะครับ เป็น triple นะ ถ้าสร้างสามมันจะยากไป เอ้า ดูดิทุกคนเขาไม่โดนบริจาคอ่ะ โอ้โห โคตรแพ้ทางเลย งั้น <laughs> ถ้างั้นต้อง ต้องยอมก่อนครับ ต้อง ต้องให้เขาปิดเอาออกไปจากจุดสตาร์ทก่อนนะทุกคนนะ นี่คือข้อเสียเหมือนกันนะครับ เราต้องยึดเมืองเขาครับ เพราะว่าเขาอยู่จุดสตาร์ทอยู่นะครับ แล้วเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะ วางหลุม เราวางหลุมตรงนี้แล้วกันครับ โอ้ย ไม่ ไม่สร้างสามนะทุกคนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเรากิ้งไปตรงจุดสตาร์ทโดนมันยึดเมืองอีกนะ นะครับ ผมก็ลืมไปว่าเขามีโดนบริจาคนะครับ ดีเหมือนกันนะจี้นี้ไม่ได้มาเลหลังนานแล้วนะ เพิ่งมาล่าสุดที่วัดเห็นอะในอมดาวอะครับ อมดาวที่มันแลกมาพร้อมกับจูนี่อะแล้วก็ได้จี้นี้ด้วยอะหนึ่งแถมหนึ่งอะ เขาไม่เขาไม่สร้างสามนะครับเขาจะลุ้นแปน dimension ของเขานะอืม เขาไม่สร้างสามนะครับเขาเล่นวิกเหมือนกันนะ กันผมยึดเมืองไป เพราะว่าเขามี jetpack เขาก็ยังมายึดได้ต่อนะครับผมก็ไม่ได้เอา jetpack เอาเอามาเหมือนกันนะผมก็มีมาดิ เอ้าเขาจะทำอะไรอ่ะ ใช้ jetpack เลยเหรอ ใช้ตั้งแต่ต้นเลยเหรอ โห สายไหนเนี่ย โห ติดดีด้วย ตายตายตาย ทำอะไรอีก โอ้โหสร้างยับเมืองผุดผมแพ้แล้วเนี่ย โอ้โห โห จังหวะนี้นะครับจังหวะนี้ไม่ได้ไม่ได้มีบ่อยๆยึดเมืองไปก่อน โอ้ jetpack เรายังไม่ออกนะครับ ยิงแม่งเลย เพราะเขาโดนจับแล้วนะครับเขาไม่มีไม่มีความสามารถที่จะมาหยุดเราวิกได้แล้ว แต่เราแค่ต้องให้ skill เราออกบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเมื่อโดนขังกรงมันจะทำอะไรไม่ได้นะครับทุกคน เอาทอยพลาดนะครับ ทอยสองออกห้าทุกคนถ้ามันได้สองนะผมว่าผมชนะแล้วเนี่ย ไม่รู้เลยถ้า skill ผมติดก็ชนะได้นะ อ่าเพราะว่ามันโดนขังกรงอยู่เอาเฮ้ยเอาชนะแล้วเฮ้ยเอา What? What the fuck? เพื่อ พูดตั้งนานนะครับทุกคนนะ ตัวเล่นสนุกตัวเล่นดีมากนะครับทุกคนเหมือนที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้นะคือแบบขนาดเจอกับดักไดออนที่มันเป็นตัววิกเร็วๆอ่ะเนี่ยมันจะจบวิกผมนะเมื่อกี้ แต่ที่มันโดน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 ขังกรงอ่ะไม่ใช่เป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะจี้นะไม่ใช่ buff เลยนะโทษ buff ไม่ได้นะครับนี่นะ ในนี้ buff มันไม่ได้บวกขังกรงนะครับมันแค่ระบายสีได้แล้วก็ยกเว้นได้สองครั้งเป็น paint board นะครับแค่นั้นแต่ว่าที่มันโดนวิกเพราะว่ามันโดนหมวกกันวิกครับของฟรีนะของฟรีใช้ได้ดีนะครับทุกคนนี่ของฟรีใช้ได้ดีครับ คือเมื่อเขาโดนวิกปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นของไม่ว่าจะเป็นทุกจี้ของเขาทุกสถานะของเขาจะไม่จะไม่มีผลนะครับเมื่อเขาโดนขังกรงนะ อืมคือเขามีการวิกก็กันเราไม่ได้นะครับอันนี้เมืองผุดก็ไม่ใช่จากไม่ใช่จาก buff นะครับทุกคนเป็นจากจี้ที่ผมใส่มาเองนะ คือจี้ตอนเนี้ยที่ถามว่าเออบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมไม่แลกตัวอื่นอะไรเงี้ย คือตัวนี้มันเป็น ไอ ดี วิกอะครับผมทำมาเพื่อเป็นสายวิกแล้วผมดูความสามารถแล้วตัวเนี้ยกับจี้ตอนเนี้ยมันได้เล่น ถ้าตัวอื่นที่ผมซื้อเลือกไปอะมันอาจจะยังไม่ได้เล่นครับเพราะว่า คือจี้ไม่พร้อมจี้ไม่พร้อมมันจะเล่นได้ไงนะครับอืม เดี๋ยวเรามาลงตรงนี้นะครับ เพื่อเบิ้ลสองนะ เนี่ยเราก็ลงวางหลุมแล้วเราก็ลงนะลงปุ๊บเมืองเมืองก็เราก็ได้วัดในแถวอีกแล้วก็สร้างอีกนี่คือ combo นะครับใครมีหลุมกากๆแบบนี้นะครับก็เอามาเล่นได้ ไม่รู้กากไหมนะแต่ว่าสำหรับผมมันมีหลุมที่ดีกว่านี้ไง นี่เราทอยสิบสองนะแต่ว่าออกสิบไม่เป็นไรครับเรายังมี ระบายสีแล้วก็มาเมืองที่ใกล้ที่สุดนะครับอันนี้คือ buff ของเรานะมันจะโกงๆหน่อยนะ เนี่ยเราชนะแล้วทุกคน เรา warp ไปตรงนั้นอะเห็นไหม คือ skill มันติดบ่อยมากนะครับทุกคนนะใครเอามาเล่นเล่นได้นะครับ วัดบอกเลยวัดแนะนำนะ ใครที่มีจี้ประมาณเนี้ยจี้แบบแจกฟรีอะไรเงี้ยบางคนบอกว่า เฮ้ยจี้มันแจกฟรีแล้วที่ไหนล่ะบางคนแบบบางคนมาคอมเมนต์ผมจี้มันแจกฟรีที่ไหนจะให้ใช้จี้นู่นจี้นี่เอาจริง แจกฟรีครับอันเนี้ย อันนี้ก็แจกฟรีคือคือสุ่มมาได้บ่อยมากส่วน อันนี้นะครับแจกฟรีครับแล้วก็อันนี้ก็แจกฟรีนะครับคือผมใส่จี้แจกฟรีมาสามจี้เลยนะครับอันนี้แนะนำสำหรับคนแบบมือใหม่เลยนะแต่ว่ามันไม่ได้แจกฟรีทุกตอนมันมีช่วงเวลาของมันแต่ว่าถ้าใครเล่นมาอยู่แล้วแล้วก็จี้ยังไม่ฟูหรือเพชรยังไม่ค่อยมีก็สามารถมาทำการ์ดตัวนี้เพื่อเล่นสนุกสนุกได้นะครับ บางคนแบบคิดว่าเอ้ย จี้จี้นี้มันต้องดีนะครับจี้นี้มันต้องดีต้องรอจี้นี้อะไรแบบเนี้ยแต่เพชรมันก็ไม่ได้มีรอขนาดนั้นนะบางทีเรามีตัวไหนที่มันเล่นแล้วสนุกก็แนะนำให้เอาตัวนั้นนะครับเหมือนวันเล่นเนี่ย วันเล่นโกลเด้นไมอาสนุกมากนะครับแนะนำนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง wat Gamer ด้วยนะครับ watGamer จะทำคลิปดีๆคลิปใหม่ให้ดูตลอดเลยนะส่วนใครที่ทำอีเวนต์อยู่ขอให้ปิดง่ายๆนะครับอีเวนต์นี้หมดวันไหนครับเดี๋ยวดูให้นะอีเวนต์นี้หมดวันที่เอ่อ อันหนึ่งนะครับอีเวนต์นี้หมดวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับ ก็คนก็คงปลด ไอ ดี กันแล้วแหละอ่า ก็วัดแนะนำนะ สนุกมากทุกคนวัดพูดเลยว่าสนุกมากนะ คือแบบชนะได้แทบทุกตัวถ้าไม่มี buff ก็ชนะได้ครับคือต่อให้ไม่มี buff เมื่อกี้ผมก็ยังใช้ jetpack โล่เพื่อไวไปเมืองเขาได้อยู่ดีถูกไหมเออแต่ว่าเรามี buff มันเลยออก buff ก่อนนะครับ jetpack มาเลยยังไม่ออกนะตามนี้ครับทุกคนสนุกมากครับแล้ววัดยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่อัญมณีอะไรไปเลยนะมันยังมันมี buff ด้วยแหละมันเลยทอยแม่นทอยอะไรด้วยนะครับ ก็เซตเซตจี้นะครับตามตามนี้ได้เลย เปลี่ยนจากหลุมเป็นหลุมแดงนะครับมันจะดีกว่าส่วนเมืองผุดจะเอาเป็นเมืองโดนก๊อปปี้นอริจาหรืออะไรก็ได้ที่มันผุดได้อะครับ อืมอันนั้นดีมาก ส่วนหรือถ้าถ้าไม่ผุดนะครับถ้าไม่ผุดนะแม้ถ้าไม่ผุดจริงๆนะเปลี่ยนเป็นโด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 นนี่เหมือนกันโดนพิทักษ์วิตอรี่เหมือนกันนะครับ หรือถ้าไม่ไม่เปลี่ยนก็เซตนี้ได้เลยเพราะว่าหมวกมันวิทักษ์อยู่แล้วนะอ๋อวัดที่วัดที่วัดไม่ใส่นี่มาเพราะมีโล่จากอันนี้อยู่ jetpack โล่นะครับก็เลยไม่ใส่หมวกมา ก็ตามนี้นะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องวัดกันรัวๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกการติดตามทุกขอบคุณทุกการดูนะครับทุกคนขอบคุณมากจริงๆครับสวัสดีครับ